วาระที่ สี่ อนุมัติงบดุลและงบกำไรขาดทุน ปีบัญชี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บนภารกิจของการเป็นธนาคารของรัฐ ธกส ตระหนักถึงความสำคัญในความโปร่งใส ถูกต้องตรวจสอบได้ ส่งผลให้ธกส สามารถสร้างความน่าเชื่อถือมั่นคงให้แก่องค์กร จนเป็นที่ยอมรับได้อย่างยั่งยืน ในการจัดทำรายงานงบแสดงฐานะการเงิน ณ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จสำหรับปีสิ้นสุดวันเดียวกัน ได้ผ่านการรับรองจากสตง.แล้วดังนี้ ฐานะการเงินของธกส ณ สิ้นปีบัญชี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีสินทรัพย์จำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันยี่สิบสี่ ล้านบาท เติบโตจากปีก่อนร้อยละ สิบสามจุดสองหนึ่ง หนี้สินรวมจำนวน หนึ่งล้านเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อนร้อยละ สิบสามจุดสามเก้า ส่วนของเจ้าของจำนวน เก้าหมื่นเจ็ดพันยี่สิบห้า ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ ผลการดำเนินงานสำหรับงวด สิบสอง เดือน มีรายได้รวม หกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบเก้าจุดสามแปด ค่าใช้จ่ายรวม ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบสองจุดสามหนึ่ง ส่งผลให้มีกำไรเบ็ดเสร็จ เก้าพันแปดสิบแปด ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดห้าสี่